สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้คุณก็อยู่กับผม 7 reviewtoys ในคลิปนี้เราก็จะมาเปิดสุ่มการ์ดอุลตร้าแมนทริกเกอร์ที่แถมมากับขนมบิ๊กก้ากันนะฮะ ตอนนี้มันฮิตมากๆเลยคุณผู้ชมบางเซเว่นเนี่ยหมดแล้วหมดอีกนะหลายๆคนก็อยากได้การ์ด rare กันไง แต่ก็มักจะได้เกลือกันนะฮะมีการ trade กันบ้างแล้วนะครับ ในวงการตอนนี้ก็ค่อนข้างจะเป็นกระแสมากๆเลย ผมก็จัดมาแล้วครับวันนี้ 16 ซองด้วยกันนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันซิว่าจะได้เกลือหรือจะได้ rare นะฮะ มันลุ้นนะครับผม และถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปลุ้นๆสนุกๆแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ และก็ตอนท้ายเราจะมีเปิดสุ่มอันนี้ด้วยครับ เป็นพวงกุญแจนะ ไม่ได้มีแค่การ์ดอุลตร้าแมนทริกเกอร์นะครับ มันจะมีพวกพวงกุญแจอย่างนี้นะครับ แล้วก็ตัวต่อพลังผมเคยลงไว้ในเพจแล้วรอบหนึ่งนะ อันนั้นก็ไม่ได้มารีวิวครับ เราเน้นแค่หลักๆคือการ์ดนะครับ เพราะว่าการ์ดเนี่ยมีมากมายหลายแบบให้สะสมนะฮะ เยอะแยะไปหมดเลย ตอนนี้ก็มีกิจกรรมของทางบิ๊กก้าด้วยนะครับ ลองไปติดตามกันได้ และสำหรับตอนนี้เราไปเปิดซองแรกกันเลย โอเค เรามาดูแพ็กเกจกันคร่าวๆแล้วกันนะคุณผู้ชม อันนี้ไม่มีอะไรมากครับ เป็นถุงขนมอบกรอบแบบนี้นะ รส vanilla milk flavor นะครับ แล้วก็ด้านหลังนี่นะ จะมีการ์ดแปะอยู่นะครับ ไม่บอกด้วยว่าเป็นตัวอะไรนะ ด้านหลังก็จะสกรีนว่าอุลตร้าแมนทริกเกอร์นะ เดี๋ยวเรามาแกะดูแบบชัดๆนะ อันนี้เขาแปะเทปมานะครับ เราก็จะการ กรีดซะเลยนะฮะ ระวังด้วยนะ เดี๋ยวโดนการ์ดมานี่ยุ่งเลยนะครับคุณผู้ชม ต้องค่อยๆค่อยๆไถ นี่ ขนมมันดูแบบ <laughs> ดูบดๆหมดแล้วนะ ผมก็ซื้อมา โอ้โห ยกเลยครับ ยกแผงมาเลยนะ 12 ซอง แล้วก็ซื้อแยกที่ตัวชั้นวางมาอีก 4 ซองนะฮะ เด็กคนต่อจากผมเนี่ยไม่ต้องเอาแล้วนะ <laughs> รอรอบหน้านะน้อง โอเค นี่นะครับ ก็จะแยกเป็น 2 ซองแบบนี้นะ ซึ่ง 1 ซองขนมนี้เราจะได้การ์ด 2 ใบนะครับ เท่ากับว่าเราจะเปิดการ์ด 32 ใบครับวันนี้ เล้าๆลุ้นๆเลยนะฮะ โอเค มาเริ่มกันเลย ใบที่ 1 นะครับ ออกมาแล้วนะ ว้าว ด้านหลังของการ์ดทำออกมาได้สวยมากเลยนะคุณผู้ชมนี่ดูโลโก้อุลตร้าแมนทริกเกอร์เวอร์ชันไทยนะ รวมถึงอุลตร้าแมนและ New Generation ทีก้านะครับ อันนี้ก็เป็นตัว นี่ TPC นะครับผม อะไรก็ว่าไปนะ เป็นตัว QC ของเขานั่นแหละ ด้านหลังการ์ดนะจะเป็น texture หยาบๆคุณผู้ชม ไม่ได้แบบ พูดตรงๆไม่ได้กากนะครับ ไม่ได้กากเลย คือทำออกมาได้ดีเลยทีเดียว มาดูกันซิว่าได้อะไร อุลตร้าแมนทริกเกอร์ Power Type บันป่ามึงสิ SSS เลยนะ โอ้โห ระดับ SSS นะอุลตร้าแมนทริกเกอร์ Sky Type นะครับผม ตัวนี้สวยมาก วิงวิงเลยนะ มันเล่นสีเล่นแสงด้วยนะเนี่ย ซองที่ 2 ก็ได้แก่ ชุบ อะไร เหมือนกันเลย อันนี้คือ ให้มาสำรองเหรอครับ หรือว่ากลัวใบด้านหลังแบบโดนเด็กแย่งไปใบหนึ่งอะไรเงี้ยก็เลยให้มาซ้ำ หรือเปล่า ซองที่3จะได้เป็นอะไรมาลุ้นกัน เฮ้ย มันคนละท่านะ มันคนละท่าแต่มันก็คือกันอยู่นะครับ เป็นทริกเกอร์สกายท้ายอีกแล้วนะ โอ้ จะครบไหมเนี่ย ดูจากทรงแล้วไม่น่าครบนะครับ เพราะว่าวันนี้เราก็เปิดแค่ อ้าว อ๋อ ผมตัดไว้แล้วลืม ชึบอุลตร้าแมนทริกเกอร์ Power Type ครั้งนี้เปลี่ยนร่างแล้ว แล้วก็เปลี่ยนท่าด้วยนะ สวยดีนะครับ อันนี้มันไม่ใช่การ์ด rare นะ แต่มันก็ดูเหมือน rare อยู่นะ Special Move Delicium Sword Finish นะ โอ้โห บอกรายละเอียดครบถ้วนเลยทีเดียวนะ เดี๋ยวค่อยมาว่ากัน ซองที่5ฟุบ เฮ้ย ไหน ตัวร้ายเนี่ย สำหรับตัวนี้ก็ฮิวดัมนะครับผม โอเค ซองที่6นะครับ เป็นอุลตร้าแมนทริกเกอร์สกายท้ายอีกแล้วนะฮะ ผมเข้าใจแล้วว่าซื้อขนมหวานแล้วมันเค็มรู้สึกยังไงนะฮะ อุลตร้าแมนเซตนะ อันนี้มัน S S S เลยนะครับ เงาวิ้งเลย สวยมากนะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูแบบรวมกันอีกทีนึงนะครับ ตอนนี้เปิดไปก่อนนะฮะ ซองที่8เป็น ฮิวดำอีกแล้ว อะไรวะเนี่ย ลุ้นมือสั่นเลย ซองที่9อุลตร้าแมนทริกเกอร์สกายไท แหมมันก็แค่เปลี่ยน ท่า ได้สกายไทตลอดเลย ซองที่10แล้วนะจ๊ะ เป็น เฮ้ย อะไร มันจะติดกันอะไรขนาดนี้รักกันจัดเลย สภาพ10ใบแรกนะสกายท้ายไปแล้ว6ใบครับคุณผู้ชม เยี่ยมจริงๆนะ มาซองที่11ฟุบอุลตร้าแมนโอ้โห มาแล้ว Trigger Dark Seperian นะฮะ สวยเลย แต่เป็นแค่คลาส S เองอะทำไมงั้นนะ เฮ้ย มันเท่กว่าสกายท้ายที่โผล่มาอีกนะเนี่ย เท่เท่เท่มาก เท่มาก จัดไป วางไว้ โอเค ซองที่12ฟุบอุลตร้าแมนเซตอีกแล้วนะเบต้าสแมช ซ้ำ ซองที่13อีกแหละ อีกแล้วมันเป็นอะไร ซองที่14นะฮะ Trigger Dark อีกแล้ว สุดยอดมันสวยมากเลยอ่ะ ดูดีอะดูดีมันดูวิ้งวิ้ง ชอบชอบนี่วางทับสกายท้ายเลยซองที่15นะฮะ Trigger Dark ก็ชอบนะแต่ว่าไม่ต้องมาบ่อยก็ได้นะเพราะว่ามันไม่เหลือที่ให้เพื่อนแล้วไงมันเหลืออีกไม่กี่ซองแล้วเนี่ยเราก็เดินทางมากันครึ่งหนึ่งแล้วนะครับตอนนี้ซองที่16แล้วนะยังไม่ไปถึงไหนเลยนะเนี่ย ปาบนั่นไงว่าแล้วพูดไม่ทันขาดคำซองที่17ขอแบบเปรี้ยงเปรี้ยง <gasps> สีทองแบบนี้ มันก็ต้องเป็นของแรนะสิ เฮ้ย นั่นไง มาแล้ว บอกเลยว่าขอเปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยงเลยครับผมการ์ดทองการ์ด rare นะโอ้สุดยอด ATK นี่ก็ ก้าวไปเลยนะครับผม super rare นี่เขาเขียนไว้นะ super rare SR นะแต่ยังไม่ถึง SSR นะครับอยากรู้ว่า SSR มันเป็นยังไงมันมีไหมมันต้องมีแหละเนาะแต่อันนี้มัน SR ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับอันนี้มันตรงปกเลยนี่ เห็นไหม ตรงปกเลย ว้าวมาก สวยอะ เฮ้ยสวยจริง นี่แถมขนม12บาทจริงนะฮะนึกว่าขนมถุงละ20นะเนี่ยโอเค วางไว้ นี่ แหม่คุ้มคุ้มนะ ซองที่18นะฮะ สีเงินเหมือนเดิม ฟับ Trigger Dark อีกแล้วนะ3ใบแล้วนะจ๊ะ3ใบแล้วนะซองที่19มา ฟุบ เฮ้ยผมเป็นอะไรกับสกายท้ายเนี่ย ซองที่20 20มาสักทีอุลตร้าแมนเซต original นะฮะโอ้โหกว่าจะมานะพระคุณสวยมากเลยนะด้านหลังก็วิบวับวิบวับนะต่อไปซองที่21 21ป้า อีกแล้ว เฮ้ยอะไรนี่ นี่มันอะไรกัน ทำไมเป็นอย่างนี้ เดินหน้ากันต่อไปนะครับสำหรับซองที่22นะฮะ ไอ้ยะ ไอ้ยะ การ์ดทอง การ์ดทองอีกแล้วคงไม่ต้องลุ้นนี่ แม่ สวยจริงๆเลยนี่วางทับสกายท้ายไปเลยซองที่23นะฮะ23 power type ไม่สกายท้ายก็ power type นะ24นะฮะ มา อุ้ย โอ้โหมันแทงเข้ามาในดวงตาแกมมาฟิวเจอร์นะฮะสวยจริงๆเลย SSS เลยนะเนี่ยนี่มันต้องอย่างนี้ SSS มันต้องอย่างนี้นะมันมาอะไร อะไรคืออะไรเปลี่ยนสีได้อย่างนั้นเลยเปลี่ยนสีได้อันนี้เปลี่ยนสีไม่ได้แต่เท่กว่าเว้ยวางทับ25จะหมดแล้วนะไวเหมือนกันไวเหมือนกันเกลือไปเยอะไง
ว้าว
อุลตร้าแมนทริกเกอร์ multi-type อันนี้สวย ทำไมคลาส S มันสวยกว่า SSS ล่ะ คืออะไรครับคุณผู้ชม บอกผมหน่อย ผมงงเหลือเกิน26นะฮะ ชุบPower Type อีกแล้ว27นะฮะ มันไวเหลือเกินเนาะไวจริงๆ ไอ้ยะเดลต้าไรส์คลอเท่เท่ นี่เราได้ครบหรือยังเนี่ยตัวเซตนะเหมือนมันจะขาดอีกร่างหนึ่งใช่ไหมมา อ้าว อ๋อก็ไม่ได้ลุ้นอะไรหรอก นะ29 30เฮ้ยเนี่ยผมนับเลขถูกหรือเปล่าเนี่ย30เฮ้ยผมนับเลขผิดนะเนี่ยผมเหมือนจะข้ามซองไหนไปซึ่งช่างมันเถอะนะครับมันเหลืออีกแค่4ซองสุดท้ายนะฮะ มา เฮ้ย เกลือ เฮ้ย ซองที่3ลองจากสุดท้ายนะฮะ เบต้าสแมช ขออัลฟาเอชได้ไหม อัลฟาเอชอีกใบเดียวจะไม่งงแงเลยเนาะ ใบรองสุดท้ายนะครับ ใบสุดท้าย ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะได้แบบ อัลฟาเอชไหมหรือแบบอะไรยังไงนะฮะ โอเค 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 มาดูอันนี้ดีกว่านะ ดูจะมีความหวังขึ้นมาหน่อยนะฮะสำหรับวันนี้ก็จะเป็นพวงกุญแจอุลตร้าแมนทริกเกอร์นะฮะมีให้เลือกถึง6แบบด้วยกันก็ไม่ได้ให้เลือกเยอะนี่ว่าแต่ก็อยากได้อันนี้อันนี้ อันนี้เฉยๆอะแต่ก็อยากได้แค่ multi-type นะฮะมาดูกันสิว่าจะได้อะไรนะครับ แกะยาก ทำไมชีวิตคนเราต้องลำบากในเมื่อเรามีเครื่องทุ่นแรง จกออกมาอ้าวเป็นขนมและของเล่นอยู่ไหน อ่ะลุ้นแล้วทีเนี้ย เป็นร่างอะไรมาดู มันต้องอย่างนี้สิมันต้องอย่างนี้สุดยอดไปเลยซาร่าอุลตร้าแมนทริกเกอร์ไซเพเรียนโอ้โหมันติดท้ายมาเลยมาเลยมันต้องอย่างนี้ วางไปเลย มา ซองที่สองเรามี3ซองนะสำหรับพวงกุญแจ มา อ้าวซ้ำนี่ ซ้ำ แต่ก็ได้ตัวที่ชอบแล้วกันน่ะ มาอันนี้ เล้าๆเลย ขอเป็น อันนี้ได้ไหมเนี่ยอยากได้แบบถ้าหน้าตรงแบบเนี้ยอยากได้หน้าตรงแบบเนี้ยได้ไหม ได้ไหม ไม่ได้ นะ ก็อย่างว่าแหละครับคนอะไรมันจะไปสมหวังไปซะทุกอย่างใช่ไหมมันก็ต้องมีผิดหวังดีปนร้ายนะครับแย่ปนไม่ แย่ปนอะไรดี <laughs> แย่ปนแย่นะฮะเกลือปนเกลือนะครับผมประมาณนี้สำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวขอจัดเรียงให้มันดูสวยงามสักแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวไว้ครั้งหน้าถ้ามีโอกาสนะถ้าผมห้าวซื้อมาอีกเนี่ยก็เดี๋ยวมารีวิวให้ได้ดูกันอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับเป็นแก้มือรอบ2อะไรก็ว่าไปโดยส่วนตัวผมรู้สึกว่าการ์ดที่เขาผลิตออกมานะครับมีคุณภาพที่ดีนะดีสมกับราคาบางทีเกินราคาด้วยซ้ำนะเพราะว่าเนี่ยดูเอาว่ามันสวยงามขนาดนี้คุณผู้ชมแล้ววัสดุการจับการอะไรมันค่อนข้างจะดีปกติเวลาเราเก็บการ์ดใช่ไหมฮะเราก็ต้องแบบอยากได้การ์ดที่มันค่อนข้างจะหนาและสมัยเนี้ยไม่มีใครอยากได้การ์ดบางๆนะและอันนี้ก็หนาเลยทีเดียวนะครับไม่ธรรมดานะ ทำไปเล่นไป12 บาทได้การ์ดสวยๆนะอันนี้ก็ราคาโอเคอยู่นะครับเนี่ยผมจำไม่ได้ซื้อมาเท่าไหร่แต่ก็มาดูกันเขาให้พวงกุญแจมาด้วยพวงกุญแจเป็นแบบ เอามารีวิวให้ดูกันเลย เป็นแบบโป่งพองอ่ะจะพูดไงดี <laughs> มันเป็นพองๆเป่าลมอ่ะ เนี่ยพองๆเป่าลมนะ ไม่ได้เป็นแข็งๆแบบเป็นเหลี่ยมๆแข็งๆไม่ใช่นะเป็นเป่าลมถ้าเจาะก็คือแตกนะฮะแล้วก็หดแฟบไปตามระเบียบนะนี่ นานๆไปก็คงแฟบละมั้งแล้วแต่การดูแลรักษาของแต่ละคนด้วยนะครับอันนี้ก็สวยดีนะสวยดีตัวพวงกุญแจนะครับนี่มี2ลายผมได้ซ้ำอันนึงไงเห็นไหมผมได้ซ้ำอันนึงนะดูอันนี้ ออกมา เป่าลมเหมือนกันนะจ๊ะ สวยดีครับไม่ได้ติดอะไรเพราะว่ามันก็เป็นของแถมจากขนมนะถึงแม้ว่าบางครั้งเราจะรู้สึกว่าเราซื้อของเล่นแถมขนมก็ตามนะครับเอาเป็นว่าแล้วแต่คนจะมองนะสำหรับวันนี้ถ้าคุณผู้ชมดูแล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะคลิปหน้าเราจะมารีวิวอะไรก็อย่าลืมไปกดติดตามที่เพจ 7 reviewtoys นะครับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่ next review นะฮะสวัสดีครับ